สวัสดีครับเถ่าเต้แขวเต้ของนุ่มสามทิดชาแนลไม่แล้วครับผม ครับมื้อนี้กามาผมมาพอกับสามทิดช่วงคำคำแรงแรงพี่น้อง ครับแรกนี่กามาผมมาพอกับสามทิดอยู่นี่นะครับอยู่สะพานขามลำห้วย อยู่ทางสิไปหน้าสามทิดนี่ละ มื้อนี้สามทิดว่าสิพาพี่พาน้องออกมาหาอยากหากินครับ ว่าสิเปิดฤดูกาลในการใส่เบ็ดในหน้าเขาเนาะมื้อนี้กับเบ็ดชุดเก่าเฮานี่แหละครับนี่ ชุดที่เฮาใส่ในลำห้วยละหลังจากที่เฮาใส่เบ็ด ในลำห้วยเหยื่อลูกปลาหมอไปกะถือว่ามีแต้มมีตัวให้พี่น้องเขาได้รุ่นกันอยู่ บัดที่นี่ทิศละ กั้นไฟอัดไฟกับสามทิศมือนั่นละน้ำมันก็เริ่ม สูงขึ้น เราก็อีกอย่างฝนก็ตกลงมาน้ำ ลำห้วยไงกะชาวนาก็เอาน้ำออกมานะครับมันก็เลยมีน้ำมีหยังพ่อสิให้ใส่เบ็ดใส่หนังได้อยู่เบ็ดมื้อนี้ก็มาสี่สิบกว่าหลังพี่น้อง แต่บ่รู้ว่ามันสิได้ใส่เมดบ่เพราะว่าน้ำมันสิเข้ามาฮอดใส่หรือว่ามีน้ำหลายน้ำน้อยก็ยังบ่รู้เนาะครับคันเป็นตะไส้เมดก็สิใส่คันบ่เป็นตะไส้เมดก็ใส่ได้ซ้ำไรเก่าพี่น้อง มื้อนี้เป็นเงี้ยจิ้งหรีดครับได้จิ้งหรีดมา ไปซื้อเพิ่นมานั่นละ ขีดละหนึ่งใบเขียว สามขีดกะ หนึ่งใบฟ้าสามขีดนะครับหนึ่งใบฟ้าขีดเดียวกันหนึ่งใบเขียวครับ ไปได้มาสามขีดเอามา ที่ใส่ล่องเมืองเปิดฤดูกาลล่องเมืองพี่น้องมื้อนี้ บ่รู้ว่าปูว่าปลามันสีท่านได้ขึ้นไปในหน้าเขาไปครับขึ้นออกจากลำห้วยเนาะพี่น้องเนาะไปตอนนี้ก็ค่ำค่อยค่ำลงแรงแล้วตะเวียนก็รับผู้แล้วเพราะว่า ช่วงบ่ายๆฝนก็ได้ริดในตกลงมาก็เลยเป็นครึมๆจังน้อยครับพี่น้องไปมันสิค่ำบ่เบาไรกันใหญ่กันนางเข้าไปพ่อกันอยู่หมายเลยครับพี่น้อง นี่ครับเหยื่อเฮาจิ้งหรีด ไป ปากก็สีมั่วๆเบื่อๆเนี่ยจังน้อย นี่แหละครับไม้เฮากับไม้นี่แหละไม้ข้างทางไม้ ข้างลำห้วยนี่ละ เฮาก็สิจอดรถไว้นี่เนาะ เดี๋ยวเอากุญแจรถออกก่อนพี่น้อง ลืมข้าวตัวละ ไป นี่ละสิใส่ไม้นี่ครับปีที่แล้ว เขาเอื้อนไม้โลกล่างเนาะพี่น้องไม้โลกล่างไม้โลกล่าง ปีนี้ก็เปลี่ยนเจ้าเปลี่ยนมือแล้ว เพิ่นก็เลยเฮ็ดส่ง เปลี่ยนหูเปลี่ยนตาในจักเล็กจักน้อยครับ ไปล้างแรกแห้งมันปักกันเลยครับ ลองดูลองดูเปิดฤดูกาลครับ เป็นยังไงจะเป็นยังไง เปิดฤดูกาลแล้ว โชคให้มาเด้อให้พี่น้องเขาได้ลุ้นให้เห็นน้ำกัน ไปล้างต่อไปเลยครับ หลังต่อไปเลยครับ เดี๋ยวสามทีสี่ภาพพี่พ่อน้องเขาปักหลังนี่แล้วก็สามสิบสี่ก็ขอตัวขออนุญาตปักเลยเลยครับเพราะว่าเดี๋ยวมันสีคำครับ บัด ย่ำ รุ่นย่ำยามเขาจังมา รุ่นน้ำกันครับ ไปเดี๋ยวสามทิศขอตัวขออนุญาตปักก่อนพี่น้อง นี่ครับสภาพไม้เขา กับบรรยากาศ ยามแรงครับ เอาครับพี่น้องเรียบร้อยแล้ว ใส่เสร็จเรียบร้อยครับหมดพอดี ใส่ ยัดกันไว้ใส่ แหย่กันไว้ทอดกันไว้น้ำตามนี่แหละครับ น้ำก็มีตาม ริมตาม แจ คันแท้ตามแจให้หน้านี่ครับ คำพอดีพี่น้องนี่ในกล่องมันอาจจะแกล้งแต่ว่าตอนนี้คำ คำแล้วครับ มองกับสิบ่เห็นแล้ว นี่ครับเขามาใส่ในหน้าธงที่เพิ่น หน้าขางหน้าสามทีนี่แหละที่เพิ่น วานที่เพิ่น เฮ็ดไปก้อนมูเนาะครับเขาเพิ่นงามแล้วนี่ครับ งามงามแล้วเขาเพิ่น งามแห้งครับ ค่อนข้างสีย้อนเบ็ดลงยากเพราะว่าเขาหนาครับ เสียงปูเสียงปลา ดิ้นเสียงปลา บ่อนกะข้อมีอยู่ครับ แต่ว่ามันสิเป็นจังได เดี๋ยวคืนนี้เขาจังมาลุ้นกันเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับบรรยากาศรอบๆนี่เขาทงนี้เพิ่นวานก้อนหมูเลยครับนี่งามงามแห้งเขาเพิ่น แตกกอแตกหยังแล้วครับ เพิ่นก็ได้เอา แนวมา บำรุง เรียบร้อยแล้วใส่ปุ๋ยใส่หยังแล้วครับ ไปมานี่สามที่ก็สิเข้าบ้านครับไปเศร้าเมื่อยเศร้าไม่แห้งกัน กินข้าวกินน้ำ ผู้ละคันฝนบ่ตกหรือว่าคัน บ่มีหยัง เปลี่ยนแปลง สามที่ก็สิพาพี่พาน้องออกมา เช็คเบื้องเบ็ด มาลุ้นน้ำกัน ไปสามที่ก็สิขอตัวขออนุญาตเข้าบ้านก่อนครับมันค่ำแล้ว ครับก็สวัสดีพี่พี่น้องเฮายามมื้อคืนครับ ครับก็ได้เวลาที่สามสิบที่พาพี่น้องเฮามา ยามเบิ่งเบ็ดเช็คเบิ่งเบ็ดแล้วเนาะครับหลังจากที่เฮาได้ ใส่ได้ ปักไว้แล้ว ค่ำคืนนี้สามสิบกันที่พาพี่พ่อน้องเฮามายามเบิ่งเบ็ดครับ ไปตอนนี้ลมก็มา คือสิเป็นพายุฝนนะครับ เฝ้าพยายาม ไปเช็คเบิ่ง เบ็ดน้ำกันเลยครับ ครับผมหลังแรกเขาก็ยังอยู่ดีครับ ครับหลังสองเหยื่อหายครับ ท้ายเหยื่อเปลี่ยนเหยื่อครับ ครับยามมาตั้งโนนตั้งนั่นเพิ่งมีอาการครับ นี่ มีอาการครับเดี๋ยวเบิ่งกัน นี่ ป่ายังป่ายังป่ายัง มาแล้วครับแต้มแรกครับ เก็บครับพี่น้อง ครับผม ได้เช็คเบ็ด ตรวจสอบเบ็ดมาหอดหลังสุดท้ายแล้วครับ บ่มีหยังครับ ในค่ำคืนนี้ มีแต่ลม ลมแห้งดีครับค่ำคืนนี้ กับมีหนึ่งแต้มให้พี่ให้น้องเฮาได้ลุ้นน้ำกันครับนี่ครับ ลมแห้งลมแห้งพี่น้อง คือจังพายุสิมาเลยล่ะ เอา สามที่กันที่เขาบ้านแล้ว เหมือนเสาเนาะเขาจังมาเก็บมากู้เบ็ดน้ำกัน ว่ามันสิมีแต้มมีตัวให้พี่น้องเขาได้ลุ้นน้ำกันบ่เนาะครับเนาะ เอาสำหรับความคืนนี้ สามสามที่กสิลาพี่ลาน้องกับบรรยากาศ ลมวีวีจังซี่ละ คือจังพายุฝนที่มานะครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องเฮาทุกทุกคนนอนหลับฝันดีครับราตรีสวัสดิ์ครับผม ครับก็รุ่นสวัสดิ์พี่ๆน้องๆเฮายามมื้อเช้าครับ ครับเช้านี้ก็ได้เวลาที่สามทิศสิพาพี่พาน้องเฮามาเก็บมากู้เบ็ดแล้ว หลังจากเมื่อคืนสามทิศพาพี่พาน้องเฮามาตรวจสอบมาเช็คเบื้องเบ็ดรอบนึงครับก็ มีแต้มมีตัวอยู่แต้มหนึ่งมันไปแต้มหนึ่งใส่ปนครับใส่ปน เช้านี้ก็สิพาพี่พาน้องเฮามาเก็บมากู้เบ็ดครับ เมื่อคืนก็ได้เช็คได้ยามไปรอบเดียว เพราะว่ามันบ่คายถือมันบ่คายมีปลาให้รุ่นกันพี่น้อง ครับเช้านี้ก็ออกมาสวยจังน้อยมาประมาณตอนนี้ก็เวลาประมาณตีห้ากว่าครับกับพ่อท่านสวยปานใดดอก กับบรรยากาศร่มครับร่ม ร่มแล้วก็เป็นคือฝนที่ตกนี่แหละแต่ว่าเมฆก็ยังบางๆอยู่บ่ทันได้หนา แต่ว่ามีลมครับไป บ่เว้าหลายอยากกันห้างมันสิสวยครับไปเก็บไปกู้เบ็ดเพราะว่ามื้อนี้สามที่ก็สิได้ไปทำงานเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับหลังแรกก็ยังเหยื่อก็ยังย่างอยู่ครับนี่ หลังสองเขาเหยื่อก็ยังดิ้นอยู่ครับ นั่น หลังนี้เหยื่อหายครับ ไปไปเก็บกู้เบ็ดไปเรื่อยๆครับมีแต่มีตัวเขาจังไปรุ่นกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับพี่น้องส่วนนี้เก็บกู้เรียบร้อยแล้วบ่มียังครับ ยังเงียบอยู่ครับยังเงียบอยู่ เหลือส่วนสร้างพี่ครับเจ้าพี่ ธงพี่ครับ ไปไปรุ่นน้ำกัน ว่าสิมีแต้มมีตัวให้พี่ให้น้องเขาได้เห็นน้ำบ่ ครับพี่น้องก็ได้เก็บกู้ เสร็จสิ้นแล้วครับเก็บกู้หมดเรียบร้อยแล้ว แห้วครับแห้วครับเช้านี้ บ่มีแต้มมีตัวเลยครับ นี่ครับสภาพไม้เฮา นี่น้ำริมน้ำแก่หน้าครับน้ำแก่คันแท้เนาะครับภาษาบ้านเฮาเอิ้น ก็พอมีน้ำมีหยังอยู่ นี่ครับ แห้วครับแห้วครับเช้านี่ เสียงปูเสียงปลาก็มีดินมีบ่อนอยู่ครับแต่ว่า มันเป็นยังไงฝนที่ตกที่ปลาคือบ่กินเบ็ด ถือว่าปลามัน ยังบ่ขึ้นมาหลายหมานบ่หมานสามทิศกะสีลงคลิปเด้อพี่น้องเด้อ ก็ถือว่าเป็นการหาอยากหากิน ของคนอีสานบ้านเฮาเนาะครับ เปิดฤดูกาลบ่สวยบ่งามปานใด บ่หมานปานใดครับ เดี๋ยวสิไปเบิ่งรอบอยู่ครับรอบสามทิศเอาใส่ไว้เมื่อคืนนี่ แต่ว่าน้ำก็ส่งอ่อนๆลงแล้วล่ะมันที่ มีแต้มมีตัวให้ได้ดุนกันบ่รอบก็ได้ สรุปหมานมาแต้มเดียวครับช่วงกลางคืนของเมื่อคืนนี้ช่วงเช้านี่บ่หมานเด้อพี่น้องเด้อ แห้วครับกินแห้ว เปิดฤดูกาลไม่สวยเท่าไหร่ เอาบ่ว่ากันเดี๋ยวสิพัก สักก่อน ให้น้ำมันมา ไม่สักก่อนเพราะว่า คือฝนสิตกนี่แหละพายุสีเขาหรือจังไดคือตกทางอื่นแล้วทางบ้านสามทิศ มีแตะลมผุนลมไปเขาครับ ผุน เขาเพิ่นนี่งามแล้วครับงามแล้วงามอีหลีเขาเพิ่น เฮ็ดท่านเฮ็ดได้ปีนี้ ทุกปีเพิ่นเฮ็ด ลาลาครับ ปีนี้ฝนมาเร็วน้ำเพิ่นเฮ็ดได้ที่งามของเพิ่น ไปพี่น้องมานี่เฮาก็สิไปรถเดี๋ยวก็สิเก็บเมียนเบ็ดล่างเบ็ดก่อน เดี๋ยวจังไปพ้อกันอยู่พุ่นละอยู่ รอบพุ่นเนาะพี่น้องเนาะ ไปมาหอดหน้าสามทิศแล้ว เก็บเบ็ดเมียนเบ็ดแล้วเดี๋ยวไปเบิ่งรอบกันฝนก็ส่งไปปล่อยลงมาแล้วพี่น้องลมแห้งขึ้นก็เก่าหลายเติบ เฝ้า เบิ่งเฝ้ายามว่ามันสิมี แต้มมีตัวบ่ เดี๋ยวฝนสิตกก่อนครับ ของเก่านี่แหละครับ แต่ว่าน้ำช่วงจากอ่อนๆแล้ว นี่ทำทิศใส่ไปนี่แหละ ไปไปเบิ่งเลย น้ำบ่ไหลแล้วครับน้ำของบนอ่อนบ่ไหลแล้ว อุ้ยสั่นในจังหน่อย คือมันว่า นี่เอาเอาไม้เสียบไว้ครับ เอายามแบบนี้ละหก บ่มีหยังครับบ่มีบ่มีไปเก็บรอบไปไว้ก่อน เพราะว่าสามที่คิดว่ามันสิบ่มีดอกเพราะว่าน้ำมันอ่อนครับ นี่ ผมมีอย่างแห้วคือกันครับมื้อนี้เช้านี่ ประมาณจักอย่าง มองนี้แหละครับสามทิศมาใส่ที่มันได้ ปากกระแยงปากกดหลายๆตอนนั้นมองมองเดียวกันนี่แหละครับ ช่วงน้ำขึ้นนั่นละไปเอารอบไปไว้ก่อน ไปล้างก่อน เดี๋ยวเสียวเข้าบ้านพุ่นละแต่ว่าไปล้างในสาสามทิศก่อน น้ำห่วยก็อ่อนลงแล้วครับ ทีละ อัดทีละกันไว้มันก็เริ่มอ่อนลงแล้ว นี่ น้ำข้างบนมันก็ไหลลงมาเรื่อยๆอยู่ มันซึมหมองไหนเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวสามทิศขออนุญาตปิดน้ำอัดน้ำก่อนครับ ไปพี่น้องรอบกระล่างแล้วแล้ว น้ำก็ปิดแล้วแล้ว เข้าบ้านตัวห้องบ่นี่ ตอนนี้ก็หกโมงกว่าแล้วครับ ที่สายที่สวยมันส่ง บ่มีแดดมีหยังมันก็คือส่งเสาอยู่ครับ ส่วนสามทิศสิไปเกียร์ไก่ อาบน้ำแจ้งตัวอีกเนาะ มันที่สายที่สวยครับ ฝนกระลิ่นก็ปล่อยลงมาเรื่อยๆ เอาสันที่กศิลาพีล่าน้องอยู่นี่แหละครับ เดี๋ยวคลิปมันสิยาวเนาะพี่น้องเนาะ กับเปิดฤดูกาล ใส่เบ็ดในนาข้าว ครั้งแรกของปีครับ บ่สวยรูปันใดบ่สวยงามปันใด บ่มีแต้มมีตัวให้พี่ให้น้องเขาเห็นครับเช้านี้มีตัวเดียวแต้มเดียวเมื่อคืนนี้ครับ ใส่ปนกับบ่เป็นหยังครับเดี๋ยวเขาจังมาแจมือมา ซ้ำไหมให้มัน อยู่ที่คงที่ก็นี่ก่อนให้น้ำให้หยังเขามาเขาชาวนาเฮาใหญ่ก็นี่ก่อนให้มันมีหม่องใส่หม่องปักหลายๆก่อนเนาะพี่น้องเนาะเอาสำหรับบรรยากาศเช้านี้สามทิศก็สิฝากพี่ตอนน้องไว้ซ้ำนี้ก่อนครับ เอาครับท่านนี้สามทิศก็ขอขอบคุญขอบคุณเนาะครับพ่อแม่พี่น้องเฮาหมดสุขุสุขคนที่เข้ามารับชมคลิปของสามทิศตั้งแต่ต้นจนจบ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจครับฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะครับ คลิปหน้าสามทิศที่พาพี่พาน้องไปยังกะจังค่อยชมค่อยติดตามครับ ครับสำหรับคลิปนี้สามทิศก็เสียไว้ซ้ำนี้ก่อนครับขอบคุณและสวัสดีครับ